ละเด็ดขาด สกทาคามีก็ละ อนาคามีละ อรหัตมรรคหมดเลย อันนั้นเป็นสมุเฉทะ นี่คำว่าละคืออย่างนี้ ส่วนคำว่าปักขันธนะ ปฏินิสขะเนี่ยได้แก่อาศัยการเห็นโทษ อาศัยการเห็นโทษของกระแสชีวิต หรือเรียกว่าสังคตธรรม โดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย เวลาเห็นโทษ ทีนี้ประเด็นคือ พวกเราเห็นโทษ การมีตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเห็นโทษของมัน การเห็นโทษของตาของหูจมูกลิ้นกายและใจเห็นโทษของรูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นโทษของกระแสชีวิตนะครับว่าเห็นโทษเห็นอาทีนวะในที่นั้นคือเห็นยังไงมโนเห็นแบบไหนที่เรียกว่าเห็นโทษ คำว่าเห็นโทษ
นมัสการครับพระอาจารย์ ผมว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันเป็นที่ตั้งของกิเลสนะครับพระอาจารย์มันก็เลยเป็นโทษคือมันก็ มันให้ มันจะให้ความเป็นสติปัญญาเนี่ยน้อยแต่มันจะให้ความชอบกับความชังให้เป็นส่วนใหญ่ เวลามองเนี่ยมันก็มองแล้วก็ชอบ กับขัดเคืองแต่การจะมองให้มันเป็นตัวอริยมรรคเนี่ย น้อยพระอาจารย์หรือฟังเนี่ยก็เพลินหรือไม่ก็โกรธพูดไม่ถูกใจแต่การที่จะฟังแล้วมาจะมาพิจารณาให้ถึงสภาวะธรรมจริงๆมันน้อย ดังนั้นเนี่ยแล้วสิ่งไอตัวสัมผัสหกทางเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในชีวิตแทบจะ ทุกลมหายใจพระอาจารย์หายใจเข้าหายใจออกมันก็ต้องทำงานอยู่แล้วตัวอายตนะภายในอายตนะภายนอกนี้คราวนี้มันก็เป็นโทษเลยครับอาจารย์เพราะว่าทุกชวนะที่ขาดสติสัมปชัญญะนี่ นำเกิดหมดเลยนำไปในวัฏฏะสงสารหมดเลยดังนั้นถ้าเกิดมองเป็นภัยเนี่ยผมว่าก็คงต้องมองแบบนี้แหละว่ามันนำไปสู่วัฏฏะสงสารซึ่งในวัฏฏะสงสารไม่ว่าจะเป็นทุกขติหรือสุคติเนี่ยเป็นทุกข์ทั้งคู่ผมว่าน่าจะมองแบบนี้นะครับอาจารย์ว่าตัวตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเป็นภัย
ถ้าหากว่าเราเคยนั่ง อยู่ยืนอยู่อะไรก็แล้วอยู่เคยใช้สติดึง หรือไประลึกเอาผมเอาขนเอาเล็บเอาฟันเอาหนัง แต่ละจุด เห็นมันจริงๆอ่ะ เห็นว่ามันดีแค่ไหน การที่เรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกเนี่ยเคยไล่ดูมันจริงๆไหม ว่าจริงๆแล้วคุณของมันเนี่ย กับโทษของมันเนี่ยอันไหนมันมาก เรามีตาตามันให้คุณของเราให้คุณแก่เราคืออะไรคือได้เห็น แล้วมันมีโทษไหม โทษของตา ระหว่างอาสาทะกับอาทีนวะกับการได้ตามาอันไหนมันมากมันน้อยกว่ากัน หูอ่ะอาสาทะอาทีนวะ อาสาทะอาทีนวะของจมูกของลิ้นของกายใจเนี่ย ถ้าไปพิจารณาเจาะเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโทษเยอะ ตาคู่นี้ตั้งแต่ได้ตาคู่นี้มาระหว่างบุญกับบาปเนี่ยอันไหนมันเกิดมากกว่ากัน แล้วอย่างเนี้ย มันจะมีคุณ ได้อย่างไร แล้วตาก็เป็นของที่มันไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาด้วยและยังเป็นที่ตั้งของบาปอีกมากมาย ทำให้เราได้บาปจากการมองมามากมาย ทานศีลภาวนาไม่เคยเกิดจากการมองเท่าไหร่เลย โดยส่วนใหญ่ก็เกิดราคะโทสะโมหะ แล้วก็การทำกรรมที่ไม่งามเกิดขึ้นเพราะทวารตาเนี่ย เอาดูทวารหู มันทำให้เกิดทานศีลภาวนาหรือเกิดราคะโทสะโมหะอันไหนมันมากกว่ากัน ทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายทวารใจดูแค่6ทางอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มเห็นภาพชัดแล้วว่า มันให้คุณหรือมันให้โทษ เมื่อเราเห็นว่ามันให้แต่โทษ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 เป็นส่วนใหญ่อย่างเนี้ย เรายังยินดียังเพลิดเพลินยังอะไรยังอาวรณ์ยังรักยังทนุถนอมมันอยู่ ใช่ไหม เนี่ยมันไม่เคย เป็นที่ตั้งแห่งการที่จะทำให้เราได้สิ่งดีๆงามๆจริงๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ย นี่วิธีคิด แล้วมันคิดไปตามความเป็นจริงด้วยนะ แล้ววันนี้ พระที่ไปเดินธุดงค์กันไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน สงสัยติดต่อไม่ได้ หรือเหนื่อยกันก็ไม่รู้ <laughs> เมื่อเช้ามีพระไอโยมวิ่งเอาอาหารไปถวายก็โอ้โยมถวายอาหารกันเยอะ แสดงว่าบางทีคลื่นไม่มี เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือกระแสชีวิตที่เราได้มาเนี่ยระหว่างคุณกับโทษ มันมีคุณนิดเดียวแต่โทษมันเยอะ แล้วเราก็อยู่อย่างเงี้ย ถามว่าได้บุญ ได้กุศลจากการมีตามาตั้งแต่เช้าเอาวันนี้ รู้สึกว่าจากการมองมาในกุศลและจิตเกิด ได้ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาเบกขาบารมีจากการใช้ตามาทั้งวันเลย คุ้มมากว่างั้น ใช่ไหม โหหูเนี่ย รู้สึกว่าแม้เราฟังแล้วแม้ทานกุศลเกิดศีลกุศลภาวนากุศลเกิดตลอดเลยราคะโทสะโมหะไม่ได้กินเลย หรือได้จมูกได้ลิ้นได้กายและได้ใจ โดยส่วนใหญ่โทษ นี่แหละเขาจึงบอกว่า เมื่อพิจารณาอย่างนี้ เห็นโทษของสังคตธรรม มีความไม่งามมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย มันก็เลยไม่เอาแล้วใจมันไม่ปรารถนาที่จะทำกรรมเพื่อได้ตาหูจมูกลิ้นกายใจต่อไป มันก็เลยรู้สึกแล่นออกจากตาหูจมูกลิ้นกายใจน้อมไปเอานิพพานนิพพานไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจนิพพานเป็นสภาพที่ดับตาหูจมูกลิ้นกายใจ นิพพานเป็นสภาพที่สงบตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตก็เลยแล่นไปที่พระนิพพานแต่อย่างนี้เขาเรียกปักขันธนะโวสคะ เข้าใจยัง ทีนี้ถ้ามันไม่ไปวิจัยแยกแยะมันจะไปเห็นโทษได้ไง เรามองไปที่ตาของคนอื่น เราคิดอะไร เห็นโทษเลยไอ้เจ้าเนี่ยมีตาทำแต่บาปว่างั้นเห็นอย่างนั้นจริงไหม มองไปที่หูแล้วก็ว่าไอ้เจ้านี้มีหูมาทำแต่บาป เดี๋ยวตายเดี๋ยววิบัติแน่ถ้าขืนใช้หูใช้ตาแบบนี้ไม่คุ้มเลย มีจมูกตั้งแต่ได้จมูกมาไม่เคยได้บุญจากจมูกเลยถามว่ากำหนดอานาปานสติได้กี่วัน ว่างั้น ได้ลิ้นมาเนี่ยกินอาหารเนี่ยสติสัมโพชฌงค์เกิดหรือไม่ สัมผัสเย็นร้อนทั้งหลายมีสติสัมโพชฌงค์เกิดไหมวิจัยแยกแยะสัมผัสนั้นเกิดจากเหลือบไรลุงยุงลมแดดทั้งหลายเนี่ยสติสัมปชัญญะเกิดชัดไหม หรือได้ใจมาเนี่ยคิดแล้วเนี่ยโหศีลสมาธิปัญญาเกิดอย่างติดต่อต่อเนื่องหรือไม่เนี่ยมันจะเห็นทันทีว่ามัน โอ้โห ขาดทุนยับ แล้วอย่างเงี้ย แล้วยังมาชื่นชมที่อยากจะได้อุปกรณ์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเอาไว้สื่อกับโลกข้างนอกที่สื่อเมื่อไหร่ก็พลาดทุกทีสื่อเมื่อไหร่ก็พังทุกทีแล้วยังอยากได้อุปกรณ์เหล่านี้อีกไหมเนี่ย แล้วอุปกรณ์เหล่านี้ก็ไม่เที่ยงด้วยเป็นทุกข์ด้วยเป็นอนัตตาด้วยไงแล้วเรายังมายินดีมาเพลิดเพลินกับไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ทำไมทำไมไม่น้อมไปเพื่อดับตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่แล่นไปสู่พระนิพพานสักทีทำไมไม่รักพระนิพพานทำไมไม่อยากนิพพานสักทีทำไมถึงอยากได้ตาหูจมูกลิ้นกายใจทำไมมามึนอยู่อย่างนี้ อะไรเงี้ย ก็มนสิการแบบนี้เข้าใจไหมเล่า มันก็ไม่ยอมคิด ฟังธรรมแล้วฟังอีกมันรู้สึกมันเหมือนเครื่องรับมันเสียยังไงก็ไม่รู้ ดับดับติดติดดับดับติดติดมารับพระธรรมะของพระพุทธเจ้า แม้พอรับขึ้นของกามคุณนี่แม้ ฟุบ ต่อติดดีเกินพอรับขึ้นพระธรรมเนี่ยรับเอื่อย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  แนะให้คิดกูก็ไม่คิด ให้มนสิการก็ไม่มนสิการ เจริญสติสัมโพชฌงค์อนาศัยวิเวกอาศัยเวราค่าใส่นิโรธาน้อมไปเพราะการสลัดทิ้ง ฟังงงทำไม่เป็น มันเป็นขนาดนั้นนะ โอ้โหมันรู้สึกยากเย็นแขนเข็นเหมือนเข็นคกขึ้นเขา แต่เวลาจะทำบาปเนี่ยโอ้โหเหมือนกิ้งคกลงเขาเลยเหมือนง่ายเลยปุ๊บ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  ใช่ไหม เวลาจะเจริญกุศลเนี่ยโอ้ยแค่ หน้าตาเหลือกล้านเลยไม่ไป มันไม่ตื่นเต้นมันไม่ชื่นใจมันไม่ฉ่ำใจ แต่เวลาไปทำบาปโอ้ยสนุก เอาลองไปฟังเพลงดูหนังฟังเพลงดูสนุกสนานเฮฮาโอ้สนุก ชอบอกชอบใจ อย่างเนี้ยมันจะแล่นไปในพระนิพพานได้ยังไงใจมันยังติดแน่นกามคุณอยู่ วันนี้ยอมแอนท่องได้เท่า